สวัสดีครับ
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 อยู่กับช่องเป๊กกี้สายจ๊วดครับผม
ลาบเป็ดครับมันนี้ครับ
สวัสดีพี่เชนจังครับ
ครับผมลาบเป็ดครับ ฝีมือ
โอ้ยสวัสดีปองครับ
สวัสดีครับ
จานป่องนี่
เอาผาไม่จับมันแม่ให้กินเรียนนี้เลย
ฝีมือจานป่องเลย
ลาบเป็ดไป
แม่ครับวันนี้
เดี๋ยวหาน้ำก่อน นี่บ่ มีรสดีบ่จานป่อง
มาดิ
ฮะ
สตี
มีบ่โอ้รสดีบ่นี่
เจอดู
สตี
แม่นบ่
มี
แมนแมนแมนครับ
มันเป็นรถห้าง
โอเค
มันเป็นทาง
ดีใช่ครับ
ครับ
ไปแห่มัน
ฝีมือปองครับ
เอองานแบบ น้ำ
ก็
เสียบปองก็มือเองนี่บ่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังหรอกเสียบป่อง
หาทาน
เดี๋ยวโอกาสด้วยครับ โอกาสถ่ายคลิปเลย
หาทาน จัดปองก็ว่าคนบ่ว่าใส่อีกบ่
เจ้า
โอ้น้ำเทียมรองใส่
บ่มี
ฮะ
บ่มี
บ่มีบ่
จะเห็นแต่น้ำมัน เหลืองเลย
สูตรทั้งไหนก่อนครับนี่ สูตรทั้งไหนก่อนครับ
สูตรบ่จำ
สูตรมั่ว
ไปเรื่อยๆคืออยากใส่ยังก็ใส่เนาะ
ไปเรื่อยๆ
ซอยแนมพาน้ำกระเทียมดอง
ยืนที่ละยืนเฮ็ดจะไปนั่งเฮ็ดเนี่ย
โอ้ยเตาแก๊สมันสูงครับ โอ้ยเบาบาปน้องเนาะ
น้ำกระเทียมดองเฮาบ่มีเฮาต้องเฮ็ดจังได
ซื้อแล้ว
บ่ซื้อ บ่มีเงินครับ
คิดซะว่าน้ำมันพืชเป็นน้ำกระเทียมดอง
โอ้ยแบตกับสิเบิดบาท20%
เออเอาแห้งๆเลย ต้มเป็ดเฮานี่ที่เด็ดอยู่นำ ใบ อันนั้นครับ
ว่ากันใส่น้ำกระเทียมดองแม่นอยู่
ใบสมุนไพรครับ
สมุนไพร
แม่นครับ
ต้มเป็ดใส่สมุนไพรป่ะครับ
แม่น เอามาเป็นสวนเลย ใส่เป็นสวนเลยครับ
ใส่เป็นสวนเลย
แม่น
มันสิบ่ได้หัวกัน
ผู้ใด กินแล้วบ่ต้องวางบวงนะ ตามนั้น
น้ำนี่เบิดก่อนตอนเลยเนาะครับเนาะ
เอาใส่อีกแน่น้ำมันน่ะแห้งไปสวดบ่
โอ้ยน้ำมันน้อย ส่วนเดี๋ยวไปยักสามกาด บ่ดอกบ่ได้แย่งกัน เอาน้ำอยู่บ่
เบิ่งครับ
เอาน้ำเด้อ
โอ้ยต้องหาน้ำกระเทียมดองก่อน
น้องเป็ดครับ เป็ดจากตัวเนี่ยปอง
ลอง
สองตัว อันนี้คือเลือดขันแล้วมันบ่
แม่นครับ จะไปตักหลาดเลย
ตักหลาดได้เนาะ
จะได้มักเลือกก็ตักเอา
ครับ
มันยังจมมายังนี่
ของเพิ่นไปตั้งหาก
เข้าไปนี่
ของเลยทำตีบ
โอ้ที่ตะหากบ่
โอ้
คนละสูตรบ่
คนละสูตรเพิ่น
โอ้เอาจงไว้ดีก่อนบ่
ของเพิ่นจะไปสู้ของเพิ่น
อันนี้มาสิปรุงเองเนาะตัวนี้เนาะ
ของเฮาตัวนี้ ของแก้ว ที่เรา
โอเค เอาละ
ฮะ
ซุปแห้งมันบ่น่ะ ทุกแห้งมันหยาบ
เอามาเพิ่มบ่
มาเติมพอดีพอดีแล้วครับ
น้ำกระเทียมดอง
เขาใส่น้ำตาลเอา
เฮ้ย
นิดหน่อย
เร็วเต้
หาน้ำตาลก่อน
รสลูกเกลือแล้ว
น้ำกระเทียมดองผมมี
บ่ ไม่มีเลย ขาดแล้วหน่อย
แสบบ่เนาะ
ตาลตูมี มีหยังสักอย่าง
เดี๋ยวว่าหอมหวานหลัง
บ่ ไม่มีเลย โอ้ขาดแล้ว พักเขาเตรียมไปเรียบร้อย ใส่กรอกให้วะรักกินก็บ่หรอ
เนี่ยครับ
เป็นยังไงหวานก่อน
ได้แล้ว น้ำเทียมดองมันไม่รู้ดื้อแล้ว
ใส่แบบนี้ยากเลยอะ
จะปากชื่อ
เหงื่อแตกเลย เหงื่อแตกที่เดียว ว่าเป็นโง่โอ้ยังวะ
พี่ลินมั้ง
คนเสียเลย
ต้องบอกพี่ลินน่ะต้อง
คนเสีย
ให้พี่ปูโทรหาพี่ลิน
อันนี้ใส่หอมด้วยครับ จะได้มีเธอ
ยังก่อน
มุกได้ก่อน
จะได้มียังก่อน
จะได้มีเธอครับ หอม
หอมดู
มุกแค่นี้มุกแปลกครับ
ขอหอมหน่อย อันนี้ขอซอยหน่อย
ขอซอยเธอ
ซอยหอมนี่แหละ
ไม่
บ่ซอยเธอ
อ๋อ
อันส่วนเคียงก็ว่ามีให้ใส่น้ำเลยอย่างนี้ใส่อยู่พอดี
อันนี้ผักเยี่ยมครับ
พักเยี่ยมแนวไหนครับ
เพราะว่า
โปะ
ผักเหยียบ มุกใช่ไหม
เห็นมุกครับ
5 บาท 10 บาท
เอาไอ้คำจิกมันเห็ดหลาบสุกโอหลาบดิบ จิกมันมากิน
เดียด
เดียดเดียด
เดียด
เอ้ย
เขาชอบเดียด
แน่ๆๆ
เนี่ยเดี๋ยวมีที่ละละ
บ่มันแตกแล้วบ่
ยังไงหัวบ่
โทรศัพท์นี่แหละก็มาแห้งแล้วปูโลด
อันนี้รอปรุงครับ
รอยังรอกระเทียมดอง
ส้ม
โอเคนะถ้าเบิ่งตอนปรุงครับ มาแล้วครับนางกระเทียมดอง
ขาดบ่ได้ สิ่งสำคัญของใจ
เช่น
ครับ
เติมไฟเททานแล้วก็ ไปเตาแล้วก็เอาหม้อ หนึ่งข้าวเหนียวกินตลาดเป็ดนะ
ต้มครับพี่น้อง
จานป่องเติมไฟสิทานเลย
มันก็สิใหม่แล้วตัวนี้
หืม
แค่
ย่างเป็ดอยู่ด้วยไอ้
เป็นแต่แซ่บ ทดสอบ
ไว้ใส่กบ
ใครมาปรุงไว้เข้มเข้ม
ยังโมโหรสชาติ
บัว มีคนมาปรุงไว้ครับเข้มเข้มครับ เกือบจะได้แล้วอีกนิดหน่อย
อีกนิดหน่อยครับบ่พอ ใส่วัตถุงซะผมว่า
ครับเข้มครับมีคนมาปรุงไว้ครับ มันเค็ม
ใส่เกลืออยู่วะ
ใส่วัตถุงนี่เป็นเบาหวานเลยเนาะ
บัว
ใส่เอาเทียมดอง ต้มน้ำกระเทียมดองน้ำมันต้มเป็ดดอก
การมาจากกินน้ำมาเทียมลองมือซื้อซะเนาะ
ใส่หลายบ่
พ่อป่ะเนี่ยพ่อแน่นอน
แซ่บนั่นบ่
โอ้ยเหลือ
แสดงว่าใส่แล้วมันบ่ได้เบิดจ้ะ หอบลงใส่
เบิ่งครับ
มันบ่ได้หัวดอก
เด็ดครับ
จังซี่
ปรุงลาบครับอันนี้ครับปรุงลาบ
ไอ้ ไอ้ ไอ้
เออ
ปรุงเลยแม่นบ่ครับนี่
เอาเยอะบ่
บ่ลาบนี่ปรุงเลยแม่นบ่นี่
ปรุงเลยปรุงเลย ต้มแล้วหรอบ่
ปรุงเลย มันมาปรุงเลย
ต้มก็แล้วครับ
ปรุงเลยครับ
ต้มแล้วเรียบร้อยเบิดแล้วครับ
กำลังปิ้งตูดเป็ดกับหัวเป็ดอยู่ครับ
ปรุงเลย
ปรุงเลย จัดเลยครับ
คนขนาดตัวบาด
เบิ่งครับ
เหมือนขาดอะไรสักอย่าง เดี๋ยวผมคนไปเรื่อยๆก่อน ก็มันร้อนอยู่ครับ
ต้องคนให้มัน
ปลาหลายบ่ได้โจ้เลย
เย็นเท่ากันครับ
แมน
มองบ่ครับเพื่อน อ๋อ
มันเป็นร่องหอยนะ
เห็นอยู่ว่าขี่มอไซค์
ว่าอยู่ขาดหยัง
ขาดอะไรครับ
ไปเขาไปในบ้านเนาะไปทาง
นี่หนังถอด
ในตู้มั้ง
ไปจ้าที่รถ ไอ้ที่ครับ
นี่หนัง ที่เจียวไปแล้วเนาะแอนมาเช่น
มันย่างมันบ่
นี่เป็นบ่
ครับ
แล้วทอดล่ะ ทอดล่ะทอดล่ะบ่
ยังครับ
นั่งครับ
เออที่เด็ด
เอาไว้
อืม
พัดลมไปใส่แล้วกลับมาพัดลมพัดลม
อืม
หายไป
อืม ตับบ่นี่
ตับเข้าไปช่วย
อืม นะ
อันนี้เขาสิไปเฮ็ดดิบ
นะ
อันนี้เขาสิไปเฮ็ดลาบเปลือก
อืม โอ้ยมันอยู่เลือดเดือดอยู่
มีลาบเลือดเป็ดพร้อมมา เนื้อหรือเป็ดเป็ด
เนี่ย
เดี๋ยวผมจะซอย ขาดบ่ได้ปัจจัยสำคัญ
ไม่ได้เลย
กินมื้อนี้แล้วบ่กินมื้ออื่น ทานน้ำกระเทียมลงครับ
โอ้ฐานน้ำกระเทียมลองตัวมา
ไปซื้อ
ตุ่มก็ลอก
เบิดเท่านั้น
สวัสดี
ถ้าเกือบครึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวข้าวคั่ว ขาดบ่ได้คือข้าวคั่ว เนี่ย
ของแท้ครับ ย่างหัวเป็ดใบปอง
หัวท่าบีครับหัวท่าบี
หัวท่าบี
อันนี้หัวอันนี้ตูดเป็ด กับแก้มสุดยอดสั่นสุดยอดเลย
ผมบำลอม
แม่นผมเอาลำใส่บีเป็ดจังหน่อยเออสุดยอด
คักปันยัง
ของผมนุ่มหน่อยเห็นบ่ไฟลุกสับไปไม่
ยกโผกนอนนะ ไปลุกกันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเจ้า
ข้าจะยกปูเป็ดสิใหม่ได้
เฮ็ดใหม่ก่อนเลยเนาะ
หัวนี่มัน ของถูก
ว้า
เดี๋ยวแน่
โอ้เนี่ยครับ
เต็มหม้อเลย
ความลุยครับ
นี่ครับ
เป็ดมันครับเป็ด
สวัสดีครับผม นะครับ
ไป ชิม วิจารณ์ให้ฟังหนะครับ
แซ่บ
เอาชิมซะก่อนพี่น้อง
ผมจะได้ชิมอยู่
บอกเลยว่าสุดยอด พอดีป่ะครับ
ไปเปิดร้านขายปะ
อันนี้อาบน้ำมากินข้าว
แล้วผักสีมานะ
ยังอ่ะ
มันบ่พอครับ
ซอยจุดิบอ่ะ ซอยจุ
จักอีคำทีมเทียนยังบ่นี่
เป็น
เจ๊ซอยจุ
ลาบดิบบ่
จักคำทีมเทียนยังบ่
เห็นไปเรื่อยๆ
<laughs> พี่บ่าว
เดี๋ยวฟังมันหลาย
ออก ตักได้บ่ครับ
เดี๋ยวตักมาก่อน
ตักมาก่อนผมว่า
จานหนึ่งตักมาก่อนชุดหนึ่ง
เครื่องในใส่ละไปพี่เครื่องใน ยังฮะ เดี๋ยวว่าบ่คนเครื่องในใส่เลย
นะครับ
ตักเลยพี่ชิมก่อนจานหนึ่งเบาๆ
รวยๆแล้วบ่หนังกรอบบ่ใส่บ่
ใส่แล้วใส่แล้วเรียบร้อย
เบิ่ง
ชิมเบิ้งชิมเบิ้ง ชิมเบิ้งไอ้ปองชิมเบิ้ง
ลูกตักสูง
เน้นเน้นเน้น
เหลือกำลังหนึ่งครับ
ตั้งมาหลด ตั้งมาอยู่
โอ้
ดีว่ะ
เปิดร้านเด้อ
ไปร้านเดินบ่
ร้านตำบักหุ่งเด้อ มวยร้านหลักเป็ด โอ้เปิดร้านของหม้อได้เลย ร้านตำบักหุ่ง หม้อต้มเลยอะไรวะ
อืม
ขาพี่ไทยเนาะ ขาพี่ไทย
แม่ครับ พริกไทยอีกหน่อยมั้ย ดีแล้วจ้ะ
ได้กระเทียม
ครับ
ตักเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ อำลาพาจากกันซ้ำนี่แหละครับผม ขออนุญาตไปจวดก่อนเนาะครับไปเช่นเนาะ
แมน
ไปกินข้าวกันครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ